หมาก คิมเบอร์ลี่ถูกถามเรื่องข่าวดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันไม่มีแผ่วเลยสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อหมากปริญและคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อหนุ่มหมากได้คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก โดยหนุ่มหมากได้ออกมาโพสต์ภาพความหวานสวมกอดคิมเบอร์ลี่ที่ในนิ้วก็สวมแหวนเพชรเม็ดโตประกาศข่าวดีว่าพร้อมสละโสดแล้วล่าสุดทางไอจีแฟนคลับหนุ่มพาวก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่หมากและคิมเบอร์รี่มาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับที่มารอ มีการถามไถ่เรื่องข่าวดีก่อนจะมีเรื่องให้แฟนคลับพากันกรี๊ดสนั่นเมื่อหมากเอามือไปลูบที่หน้าท้องของคิมเบอร์รี่ก่อนจะช็อต feel ด้วยการพูดว่าน้ำหนักขึ้นเล่นเอาสาวคิมเบอร์รี่หลุดเขินจนไปไม่เป็นก่อนจะรีบส่ายมือบอกว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดและหันไปตีหมากเบาๆอารมณ์ประมาณว่าแฟนๆเข้าใจผิดกันหมดนึกว่ากำลังจะมี baby ซะแล้ว โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอายอายช็อตระบือโลกช็อตพี่บีลูบท้องน้องบี พี่บีช่างแกล้งน้องบีได้กระซวกถูกใจ กระเด็นกระดอนความฟินต่อเนื่องให้เราจริงๆ ตามไปดูติ๊กต็อกของพี่ลินได้ พี่น้องผองเพื่อนขา